สวัสดีครับก็โยเตวัดคลองแอวันนี้ ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่เป็น ตลาดน้ำคลองแอตรงนู้นเป็นสะพาน พอ เมื่อวันฝนตกทั้งวันมันก็เลยมีน้ำเยอะมากในคลอง นี่คือสภาพตลาดน้ำคลองแอนะครับตอนนี้คือ น้ำขึ้นถึงตลิ่งแล้ว น้ำเยอะมากวันนี้ตรงกับวันลอยกระทงแล้วครับ มาทอดกฐินวัดคลองแอ บรรยากาศตลาดน้ำตอนนี้น้ำขึ้นเยอะมาก โอ้ เรือเมคานะครับก็จอดนะครับน้ำขึ้นถึงตลิ่งเลย เดี๋ยวไปเดินเลยในวัดกันตอนนี้มีงานทอดกฐินคนเยอะมาก พอผมไปมาหลายวันแล้วนะจริงงานทอดกฐินนี่ นี่มาวัดของแอครับ ตรงนี้เป็นโบสถ์ของวัดนะครับ โบสถ์สวยนะครับด้านโน้นก็เป็น จำพวกร้านค้านะครับ ตรงนี้มีที่ทำบุญแล้วก็เป็นเต็นท์ของ คนที่มารวมงานทอดกฐิน มาตรงนี้ มี กองยาวด้วย ตอนนี้มืดพ้นนะผมไม่รู้ว่าฝนจะตกไหมเมื่อวานตกทั้งวันแล้วก็ เอ่อมาหยุดช่วงตอนเย็นแล้วก็กลางคืนนี้ไม่ได้ตก วันนี้ก็มืดอยู่แต่ยังไม่ตกนะครับ ก็ก็ว่าอย่าให้ฝนตกเดี๋ยวให้ตอดติ้นเสร็จก่อนครับ ตรงนี้เป็นจำพวกร้านค้านะครับ แม่ค้าเยอะมาก เดี๋ยวผมจะเดินไปด้านใน ฝนโปรยเม็ดแล้ว ก็อย่าตกเดี๋ยวนะ ฝนกำลังโปรยเม็ดแล้วครับตอนนี้ ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มแล้ว สังเกตว่าแป้งลอตเตอรี่นี่เยอะมาก โอ้มีปลาด้วยมีปลาด้วย ใกล้ปลา
เข้ามาเลยเข้ามาเลยอนุโมทนาบุญนะขอให้ พ่อแม่พี่น้องในการในพระพุทธกันขอให้มาได้ขายดีตลอดปี นะครับ แค่ไม่จบครับแค่แยกก่อนก็คือหนึ่งของเราอยู่ในวัด ครับ สวนแก้วเข้าไปในช่วงที่เราบริการเลยเอากองยาวลูกเจ้าพ่อเขาหงได้ยินหรือยังหัวหน้าไปตามแล้วเครื่องเสียงนักรำหนึ่งสามหน้าตาดีๆทั้งนั้น
เดินมาข้างในเสียงดังมากไม่รู้ได้ยินเสียงผมไหมตรงนี้เป็น น่าจะเป็นโรงครัวนะ มีลอตเตอรี่เยอะมากเลย แล้วก็มี คนมาออกโรงทานนี่เยอะ ไล่ร้านก็เว้นก้องกินเปียบ ผมเดินมาเสียงดังมากตรงนี้
ด้วยกับอานุภาพนะครับของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดของเรานะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ร่วมสนุกกัน ไม่ตกครับวันนี้ สวยทุกคนนะครับผม
ผมรักผมก็ห่วง ใครก็ผมบอก ผมมารักต่อชีวิตไม่คิดชนใครเข้าเกี่ยวน้องฟังกัน
จะได้ข้อมูลไม่พอ จะได้ข้อมูลที่จะสร้างบรรยากาศได้แล้ว พี่น้องก็เป็นนะนี่แหละเป็นภาพประวัติศาสตร์ วันที่ ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่วัดคลองแห ได้เกิด หลั่งไหลมา ทั่วทุกสารทิศเพื่อที่จะได้ทำภารกิจนี้ ให้แล้วเสร็จในวันนี้ วันนี้เป็นวันสุดท้าย ถึงป้าถึงป้าตลาดถูกใจจะใส่ดิ่งคนรักที่เป็นเรื่องคนถูกโมง ชอบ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  นะวันนี้นะครับนางงามของเราสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนะ พี่น้องมือที่สี่นะมือที่สี่นะครับตรงนี้นะพี่น้องเราที่สี่นะครับ นะครับประกอบด้วยนะครับมาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับที่เราจะต้องอ่า เราเราให้สนุกสนานกันไปนะ ผู้ต่างๆเราผู้ต่างๆนะตอนนี้ก็ เดินผ่านหน้ากองบริการไป มาทำบุญนะทำบุญใหญ่ทอดกฐินสามัคคีขอให้มีแต่ ความเจริญรุ่งเรืองนะครับนะ
เดี๋ยวผมพาข้ามไปชม พระเจดีย์เจวีดากองที่จำลองมาจากพม่านะครับ เดินผ่านวัดมา ไปตามทางเดินตรงนี้แล้วก็ข้ามคลอง ไปอีกฝั่งหนึ่ง โอ้บรรยากาศลมรื่นมาก คนตกคิดหนึ่งเลยเดียว นี่ครับบรรยากาศในวัดคลองแหครับ มีคนมาถ่ายรูปที่สะพานข้ามคลองตรงนี้ เดี๋ยวเดินข้ามคลองไปฝั่งนู้น โอ้โหน้ำในคลองเยอะครับ
เที่ยวอยู่นี่ไม่อ่านตองอยู่นี่
นี่ครับบรรยากาศ เดินข้ามคลองมาฝั่งนี้ก็เป็น เอ่อที่ตั้งของ เขาเรียกอะไรพระเจดีย์จำลอง ชวีดากองจากพม่า ครับเรา เดี๋ยวเราเดินลงไปด้านล่าง วันนี้คนเยอะมากตอนที่วัดคลองแห ดีฝนไม่ตก อยู่ตรงหน้าผมด้านหน้า สีทองสวยมาก ก็ฟังนู้เป็นที่ทำบุญ นี่ครับ ที่ทำบุญหลวงพ่อตันใจ โอ้สีทองสวยมาก อืม โอ้สวยมากเลยครับ ไม่ต้องไปตึงประมา มาที่วัดกองแอ้ มันอยู่ในวัดประมาเลยนี่ โอ้สวยมากครับ นี่ครับมีคำว่าประมาอยู่ตรงนี้ สวยมาก ก็มีรูปปั้นของ การแต่งกายของประเทศพม่า การแต่งกายพื้นเมือง สวยมากเลยครับ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆนะเดินมาทางนี้ก่อน โอ้ ฟิวเหมือนเดินอยู่ในที่ประมาณ นะครับ ฝนลงเม็ดมาแล้วล่ะ โอ้โหสวยครับนี่ พูดไม่เลย เดินกันยาวๆ ตรงนี้เป็นตุ้มซุ้มประตู มี ท้าวเวสสุวรรณ
พี่ให้แค่เสมอขอบเท้าพอ
นี่
จะได้ติดข้างบนครบ
โอ้ฝนตกเลยล่ะ กับบรรยากาศ โอ้โหสวยครับ ก็มีเจดีย์ ล้อมรอบเลย โอ้ฝนก็ตก โอ้ด้านนี้เป็น ซุ้มประตูมีรูปสิง สวยครับนี่ บรรยากาศดีมากเลยใต้รูปก่อน โอเค โอ้สวยครับสวย สีทองอาราม ด้านในก้าวไปเดินได้นะ เดี๋ยวเข้ามาเลย ต้องถอดรองเท้าก่อนนะวะ นี่ครับ โอ้สวยมากเลย ก็มีพระพุทธรูปสีขาว เดี๋ยวเดินกันต่อครับ เดินเวียนสักรอบ ด้านนี้เป็นกองครับเป็นกองเอ๊ะ เป็นอะไร น้ำในกองเยอะนะ ผมเมื่อวานฝนตกทั้งวัน วิวสวยมากเลย โอ้ เดินมาได้แค่โอ้เดินได้ครับผมนึกว่าเดินไม่ได้เดี๋ยว นี่ก็มีบันไดตรงนี้เดินลงไปด้านล่างได้อุ้ย บันไดพญานาคครับ หัวพญานาคโผล่โผล่อยู่ ด้านนู้นก็เป็นเกาะ เป็นเกาะนะแล้วก็ มีซ่านผมไม่แน่ใจว่าซ่านอะไรอยู่ตรงนั้น มีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ กามมาฟังนี้ครับ สวยมากเลย นี่ครับ ตรงนู้นเป็น ลาดน้ำของเอนะครับที่ผม เดินมาจากตรงนู้น สวยเลยครับนี่ ตรงนี้มีรูปปั้น ก็เขียนเป็นภาษาพม่า อ่านว่าชิน ผมไม่รู้ความหมายว่าหมายถึงอะไร สวยมาก พอผมเดินมา กรอบรอบแล้ว นี่ครับ เหมือนอยู่ที่วัดที่ประมาณนี้ สวยนะครับ ตรงนี้มีปราสาท อ่านว่าโมน นี่ครับ เป็นรูปปั้น การแต่งกายของของมอญนะ ก็มีคนมาใต้ดูกันเยอะ ตรงนี้เป็นสะพานข้ามไปเกาะตรงนู้นได้ ตรงนี้มีรูปปั้นการแต่งกายของพม่านะครับ เป็นการแต่งกายพื้นเมืองพม่า โอ้มีชุนทุ นี่ครับ เป็น ห้ามตัดหน่อไม้ เป็นตรวจคุณบีตักคุณดำตรวจจีตรวจกินหินหันและล่วงโปยิม ที่อยู่ด้านในนู้น ครับ ต้องข้ามสะพานนี้ไปแต่ผมคงไม่ข้ามเลย พอฝนตกครับฝนลงเม็ดเลย โอ้แต่ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ต่างข้ามมันจำหลุด อืม เป็นไม้นะ โกข้ามไปไม่ได้ฟังนู้น ตอนนี้ฝนตกแล้วครับก็ มาเราฝนอยู่ตรงนี้เป็นเตทำบุญนะครับเป็นศาลา ด้านในก็มีพระ มากราบทำบุญกันได้ตรงนี้ เฮ้ยไอ้ขาว นี่มา ไอ้ขาว ไอ้ขาว ฝนตกครับ ก็ มาทำบุญที่วัดกองแอวันนี้ก็ถือโอกาสมาเที่ยว ที่เจดีย์จำลองเจวิดาโกง ฝนตกครับ นึกว่าฝนจะไม่ตกแล้ว ก็เก็บบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนนะฝนตกแล้วครับสวัสดีครับ